ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เป็นวันแห่งความตื่นเต้นของพวกเราเพราะว่าครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยก
บุกเซ็นทรัลโคราชครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งตั้งแต่วันที่
ครับผม
23 กุมภาพันธ์คือพรุ่งนี้เลยนะฮะจัดยาวไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคมเลยครับ
และ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังนะครับผมเหนือใต้ออกตกเยอะแยะมากมายแล้วครั้งนี้สำคัญกว่าครั้งไหนๆครับมา
ใช่ในการไปโคราชครั้งนี้นะฮะเราจะแสดงความยิ่งใหญ่ของโคราชแสดงความยิ่งใหญ่ของพื้นที่แถบนั้นให้พี่น้องได้เห็นไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวโคราชเท่านั้น
ครับ
พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศเลยครับว่ามีความน่าภูมิใจมากมันเป็นไฮไลท์ทีเด็ดของโคราชจริงๆ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเป็นเมืองที่เรียกว่าพาเข่าสาม
เป็นพาเข่าพาเข่าหมายถึงว่าภาษาอีสานแปลว่าแบบสำรับอาหารเงี้ย
สำหรับอาหาร
เราเรียกกันพาข้าวพาข้าวคนโคราชก็จะออกเสียงพาเข่าพาเข่า
ผ้าเข่า
เป็น
พาเข่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่โอ้โหนี่ตอนแรกๆก็ดีอยู่แล้วพาเสียจนได้นะ
เขาจะเอาสาระพี่อ๋อพาเข่าก็คือเหมือนสำรับกับข้าวแต่ภาษาอีสานเนี่ยพาเข่าลักษณะก็คือเป็นแผลแล้วก็ไปหาหมอ
ใช่
อะไรมันพาเข่า
เลอะเทอะหมดเลยครับคือวันนี้จะพูดให้ฟังมันเป็นไฮไลท์ที่เด็ดของโคราชจริงคือพาข่าวสามมรดกโลก
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับมันเป็นความภาคภูมิใจแต่คนไทยน้อยคนนักที่จะรู้วันนี้ผมเชิญผู้รู้สองท่านมาพูดคุยกันในเรื่องนี้และท่านจะได้พบทั้งหมดนี้ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพที่
จริง ยกทัพ
ใช่ครับ
เซ็นทรัลโคราชนะครับ วันที่ 23 คือวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
จนถึงวันที่ 3 มีนาคม
3 มีนา
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับทั้งสองท่านที่จะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรคือสามมรดกโลกท่านแรกคือคุณกศิราสองเมือง
ครับ
และท่านที่สองก็คือคุณณัตติยา คาระวิวัฒนาครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
เชิญครับพี่เอ๋พี่นุ้ยครับ
คุณเอกคุณนุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญคุณเอ๋เชิญทางด้านนี้คุณนุ้ยเชิญทางด้านนี้ใกล้ๆผมเลยนะครับต้องแนะนำ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนว่าใครเป็นใครก่อนนะครับ จริงๆแล้วคุณเอ๋นี่คืออยู่เบื้องหลังของครัวคุณต๋อยในการยกทัพแต่ละทัพเพราะว่าคุณเอ๋อยู่ที่บิ
บิสขับ
สครับแล้ว
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
แต่เขาเป็นบิสครับนครราชสีมาแต่บิสครับนี่ก็ช่วยเหลือเราตลอดว่าอะไรที่ไหนพื้นที่ไหนเด็ด
ครับ
ดีๆก็จะมาบอกรายละเอียดเราตลอดขอบคุณมากๆสำหรับ
ครับ
ยินดีค่ะ
บิสครับ แล้วถ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ตามในประเทศอยากจะรู้เรื่องราวอะไรแบบนี้เฮ้ยเขาค้าขายกันอะไรกันไงเขาตรงไหนยังไงอะไรดีทำอะไรถามบิสครับได้
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้ได้อะไรเขาเขาก็ไม่ได้ได้อะไรกับผมนะแต่เขาเชี่ยวชาญตรงนี้จริงๆถามอันนี้ก่อนนะภาคข่าวสามมรดกโลกที่ยูเนสโกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นทะเบียนให้กับเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใน3พื้นที่
ค่ะวันนี้ต้องบอกอาต๋อยกับทางทีมพิธีกรนะคะว่าวันนี้เราอะค่ะจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชิมลิ้มรสอาหาร โดยเราจะเล่าเรื่องการท่องเที่ยวผ่านอาหาร 3 เส้นทางมรดกโลกของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นี่ ครับผมเส้นทางแรกที่เราได้มรดกโลกจากยูเนสโกที่นี้คือ
ผืนป่าดงพญาเย็นค่ะ ซึ่งมี4อุทยานแห่งชาตินะคะ รวมไปถึง 1 เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อยู่หนึ่งในอุทยานแห่งชาติของป่าดงพญาเย็นด้วยค่ะ
และนี่คือตัวแทน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จ้ะ
ร้านอะไรครับ
จากร้านโรม่าเขาใหญ่ค่ะ
ครับ
โอ้โหเดินหน้าบ้านเลยแหละ
นี่ หน้าบ้านคุณเลยอันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังไปดีๆก่อนนะคือเรามี3พื้นที่เลยอันแรกก็ผืนป่าดงพญาเย็น
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
อุทยานแห่งชาติก็คือ
เขาใหญ่
ค่ะ
เขาใหญ่นั่นเองนั่นคือเขา
เขาใหญ่
ใช่แล้วค่ะ
ใหญ่นั่นเองเส้นทางที่2
สอง
เส้นทางที่2นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอ้โห
คือเส้นทาง Geo Park นะคะ ค่ะนำเสนอโดยร้านดะด่านสเต็กจิ้มกระแจ่วค่ะ
อยู่ด้านนู้น
อ๋อ มันที่บอกว่ามันตั้งหลายอันมีอะไรบ้างนะสีคิ้ว
สีคิ้ว
สูงเนิน
สูงเนินขามทะเล
ค่ะ
ขามทะเลสอ
สอ อำเภอเมืองแล้วก็
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเราไม่เคยรู้เลยนะ นี่ยูเนสโกเขาขึ้นทะเบียนให้เราใน3พื้นที่นี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ 2นะนี่2นะพื้นที่ที่ 3
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ พื้นที่ที่ 3 ก็คือพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกลาดค่ะ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอปักธงชัยและอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
วังน้ำเขียว
นี่เป็นตัวแทน
แม่บางรัก
ร้าน นี่
บางรักคาเฟ่ค่ะ
อันนี้บางรักค่ะ
อ๋อบางรัก
บางรักเป็น
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คาเฟ่ ครับผมมันเท่ไหมเนี่ย
เท่มากค่ะ เราต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ โคราชเราพัฒนาผู้ประกอบการแล้วก็พัฒนาพื้นที่เพื่อเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวนะคะอาต๋อยคะเราก็เลยอยากจะให้ผู้ประกอบการลุกขึ้นมาปรับตัวกับการที่เราได้รับขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ Triple Heritage City ค่ะ
Triple ก็คือว่า3เลยนะ
สามที่
3 เท่าเลยนะ
ใช่แล้ว
เป็น
3 เท่า
ค่ะ
Triple
Heritage City ด้วย
ใช่ไหมครับพี่นุ้ย
และเป็น Heritage City
ใช่ค่ะ
เคยได้ยินที่ผมพูดถึง Creative City ใช่ไหมฮะนั่นอีก
อ่า
ฮะ
แบบหนึ่งยูเนสโกก็ให้หลายแบบ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ Heritage City
ครับ
ซึ่งที่เราได้ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าทั่วโลกมี3แห่งเท่านั้นนะ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
ทั้งโลกนี้
ค่ะ
ทั้งโลกมี3
ใช่
มี
ตอน
ที่
3แห่งนี้เท่านั้น
นี้สามที่
ใช่แล้วค่ะ
แห่งแรกคือ
ประเทศจีนค่ะ
จีน
แห่งที่2คือ
เกาหลี
เกาหลีใต
เกาหลีใต้ค่ะ
แห่ง้ที่3
โคราชประเทศไทยค่ะ
เนี่ยเฮ้ยเท่ไหมทุกคนท่านจะไม่ได้รู้เรื่องราวอย่างนี้ทั้งหมดเลยในงานของเรา
เดี๋ยวฮะทั้งพี่เอ๋พี่นุ้ยให้ข้อมูลกับเราดีมากไอ้ฝั่งนู้นแอคทำไมฮะ
เพราะแถวบ้านผมมันติดไปด้วยไง
รู้ว่ามีบ้านอยู่เขาใหญ่ไม่ต้องแอคกับเขาก็ได้ครับทุกคนทั่วประเทศรู้อยู่แล้วครับผม
มีบ้านอยู่ แอคมากเลยแอคมากเลยของคุณมาจากร้าน
มาจากดาดาสเต็กจิ้มกระแจ่ว
ครับผม
ซึ่งอยู่ในเมือง
ครับผม
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ต้องพาดผ่านอันที่2ถูกไหม
ใช่
เป็น
ใช่
อันที่
ใช่
Geopark เป็น
2 เป็น
ใช่
Geopark เขารับเป็น
ใช่ไหม
อันนี้เราใช่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ
Geopark
ซากฟอสซิล
อุ้ย
ดึกดำบรรพ์
ฮะ
ใช่
ผมมีซากอยู่ซากหนึ่งเอาไปด้วยเลยได้ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอานี้อย่างอันนี้มันเป็นเนื้อนะแล้วเขามาทำให้มันเป็นเหมือนฟอสซิลอ่ะ
ใช่ค่ะคุณตอยใช่ค่ะ
เจ๋งมากแล้วดูคงไข่ไดโนเสาร์อะผมถามคุณอาทำไงคุณอาทำไงอ๋อมันก็ต้องมีวิธีการตอนเริ่มต้นด้วยโอเคฟังไม่รู้เรื่องแล้วอร่อยไหมกินได้เลยครับผม
น่าดูดิ ดูดิ เนี่ยเหรอ มันเป็นการนำเสนอ
วิธีนำเสนอดีมาก
ดีใช่ไหม
Create ผสมศิลปะเพื่อจะนำเสนอความเป็น Geopark ให้มันมองเห็นรูปธรรม
เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าความตั้งใจของเธอและความตั้งใจของการรวมตัวกันครั้งนี้ของชาว
ใช่ค่ะ
ครับ
โคราชจะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ตัวเองเด่นอะไร
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่แล้ว
ก็
ใช่
ค่ะ
พยายามเอาอาหารเนี่ยที่จะเล่าเรื่องราว
ใช่แล้ว
ของพื้นที่และชุมชนถูก
เข้ามา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไหมคะ ดูสิไม่น่าเชื่อเด็กบ้านเธอเลี้ยงไดโนเสาร์ไว้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เขาทำให้มันเหมือน
เขาเลียนแบบ
อ๋อเหรอ
อย่างเนี้ย
เข้ามา
อ๋อนึกว่าเลี้ยงไว้
บางรักก็จะเป็นในฝั่งของวังน้ำเขียวเป็นแบบนั้นเน้นเรื่องความสดทั้งหมดส่วนโลมานี่โหวัตถุดิบเขาเจ๋งมากอันนี้
ใช่
นี่ไง
อร่อยมากอร่อยจริง
ใบกูดนี่ไงเพราะฉะนั้น23นะครับคือวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมถึง3มีนาคม
ใช่ ใช่
ครัวคุณต๋อยยกทัพปีนี้คุณได้อะไรมากกว่าที่คุณเคยได้
ใช่
มากอะไรได้อะไรมากกว่าที่คุณเคยทานเพราะฉะนั้นเรามาดื่มด่ำกับ ความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่
อืม อร่อยมาก
องค์การจากของโลกเนี่ยเขาให้เรายูเนสโก
ยูเนสโกให้อ่ะ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะ
เนาะ
อย่าพลาดนะและพรุ่งนี้ผม3คนอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนเลย
ไปครับ
แน่นอนครับ
นะครับและทั้งสองท่านนี้ก็อยู่และไม่ได้แค่มีแต่สองท่านนี้เท่านั้นนะครับนี่ครับที่เห็นอยู่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะส่วนหนึ่งของผู้ประกอบการที่จะร่วมมือกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สร้างโคราชให้ยิ่งใหญ่ระดับโลกอันนี้ตั้งใจไหม
จริง
ตั้งใจแบบนั้นเลยค่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชมพื้นที่ไหนก็ตามนะถ้าคนในพื้นที่มันร่วมกันยังไงมันก็ยิ่งใหญ่ได้และยิ่งใหญ่ระดับมรดกโลกแบบนี้
ใช่ครับวันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยพี่เอด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้วยังมีเรื่องราวอีกเด็ดๆอีกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมนุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอ๋
ใช่ค่ะ
ยังมีเรื่องราวเด็ดๆที่โคราชจะมอบให้กับคุณอย่าพลาดครัวคุณต๋อยยกทัพในครั้งนี้พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปลากระพงเฉียนเต้าเจี้ยวขิงสดออร์แกนิกครับ
มันนุ่มไปหมดเลยอ่ะ
มันอร่อยแบบอร่อยจริงๆท่านผู้ชมฮะ
อร่อยมาก
มันอร่อยคุณผู้ชมแล้ว
อร่อยอ่ะ
รสชาติมันนัว
เอาลูกผมไปเอาเมียผมไปเพราะ
ใช่ไหมครับจะไปขโมยของเหรอครับ
ใช่ครับผมตอนช่วงเขาไปตัดผักไว้ด้วย
ครัวคุณต๋อย